อ่ะวันนี้นะครับเรามา ตามช่างสิงห์นะครับผม ครับสวัสดีครับ เอ้า วันนี้เรามาตามช่างสิงห์ครับ ตามช่างสิงห์จะพาช่างสิงห์ไปดูงาน ช่างสิงห์ มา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 พาไปดูงานหน่อย อ่ะครับผมครับ โอ้อันนี้เตรียมตัวจะไปไหนนี่
ว่าสิไปบ้านแม่เฒ่าเอาไม้ไปให้งัว
เอาไป
ไว้ก่อไฟมันนะแม่งหลายครับช่วงนี้
อ๋อ ไออยู่อยู่หลังเขื่อนป่ะ
เพิ่น บ่อยู่บ้านเพิ่นล่ะ
อันอันสายสีเนี่ยนะ
พอดี ครับพอดีผมเลิกเลี้ยงงัวผมลือออกแล้วมัน
สายตีสี
มันปล่อยไว้กับผู้เอาไว้แล้วก่อไฟ
ไหน อันนี้บ่ที่เจ้าว่าที่ใส่ไอไอรั่วนี่
ครับแม่นผมเลย
อ๋อใส่
เสาลือจากคอกงัวมันเหลือก็เลยมาตั้งตั้งไว้
ใส่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เออ
กาวเองเลย
เดี๋ยว <laughs> ป่ะป่ะเรา
ไม่รู้จะนั่นไม่นั่น อันนี้กล่าวว่าทำประตูหน้า
อืม
ถ้าว่ามีดินมีอะไรเดี๋ยว
เดี๋ยวเรายังไม่บอกชื่อนะครับว่าเราจะพาไปดูงานของใคร
ว่าจะให้พี่ตินเทตรงนี้เลย แต่ผมไปไปถามพี่น้องไว้แล้วว่าจะจะขุดดินไหมพี่น้องบอกว่าจะขุดเดี๋ยว
เออเราให้ใคร
เดี๋ยวให้ถึงเดือนมกราหรือเดือนอะไรนี่แหละ
อืม นั่นแหละ ไปพาไปดูงาน
ครับผม
อ่ะ ไปนั่งรถ
โอ้รถรู้
แอร์เย็นๆหน่อยนั่นแหละ
รถรู้เลย
เออ ก่อนจะขึ้นก็เคาะขาก่อนเด้อ <laughs> อ่าวันนี้เราพาช่างสิงห์ไปดูงานครับ
ขึ้นรถรู้
แต่เรายังไม่บอกนะครับว่า งานอะไรเป็นงานของใคร เดี๋ยวเราไปถึงที่เดี๋ยวก็ เอฟ ซี ก็จะรู้เองว่าโอ้ นี่นะก็
<laughs>
ว่ากันไปนี่นานแล้วครับ นานแล้วเป็นอาทิตย์แล้วมั้ง
แม่นครับประมาณ
หรือเป็นเดือนหรือครึ่งเดือนแล้ว
บ่น่าจะโดนโดนอยู่ผมว่าผมปลูกมันก็โดน
เออ นั่นแหละ
ปลูกว่าท่านแล้วอยู่
เออ
ปลูกสองคนกับเมียเนาะ
หลายไร่ไหม
ก็นั่นดิเรื่องหลังบ้าน
ประหยัดประหยัด
ก็ประมาณห้าหกไร่
ประหยัดต้นทุน
ครับ
ถ้าเราไม่จ้างใครเราประหยัดต้นทุน
แม่นครับ
ยังไงครับ เอฟ ซี หายคิดถึงช่างสิงห์ยัง วันนี้ก็พาช่างสิงห์ไปดูงานแต่ขอให้ได้งานนี้เนาะ
<laughs> ครับ
เออ งานเดี๋ยวก็
ก็คุยบ่ยากดอกผม
เออเออใช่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 เราอย่าไป
ง่ายๆ สบายๆ ครับผม
ยาก อันไหนที่เราพอได้
สบายใจทั้งสองฝ่าย <laughs>
<laughs> อันไหนที่เราพอได้ใช่ไหม
ครับผม
อันไหนที่เราพอได้เราก็ได้อันไหนไม่พอได้เราก็ไม่ได้เออ
ครับ
เรา นี่ ก็ช่างสิงห์มีแต่คนหาเยอะนะ
เอ๊ะเฮ็ด
ใช่คนหาเยอะให้ไปทำแต่มันไกลไง
เฮ็ดแต่มัน ครับแม่มันไก่
ช่างสิงห์ไม่รับครับช่างสิงห์รับเฉพาะไอ้ใกล้ๆประมาณสิบกว่ากิโลออกจากบ้าน
ก็นั่นก็ อืมแต่ว่านั่นก็เอารถมาจอดบ้านให้ตินก็ได้เฮ็ด
<laughs> ไม่เขา
เออ
มันไม่มาเขา
เออเพิ่นห่วงรถเพิ่นเนาะ
ใช่
รถ มีมีที่ห่วงบ้านรถด้วยเนาะ
เขาก็ทำ YouTube เหมือนกัน
เด้โอ้
เออ อ่ะเดี๋ยวเรา
ผมมันไปไกลบ่ได้แล้วเราห่างลูกห่างเมีย
อ่า
ห่างบ้านห่างซองไว้
<laughs> คนมีลูกน้อยอ่ะ
ครับผม
นี่ครับ เดี๋ยว อ่ะก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่า พาช่างสิงห์มาดูงานที่ไหน รวดนะไงเนี่ย รวดนะ บ้านเดอะได้ไงเนี่ย เดอะได้ เดอะลูรังมาจ่ายเนี่ย
ด้วยการติดตั้งใช้โดยโนอ่า
อ่าเป็นไงพอทำได้ไหมช่างสิงห์ ฮะ พอทำได้ไหมลายเนี่ย
ทีแรกก็พ่นสีขาวไว้ก่อน
ใช่ก็พ่นสีขาวแล้วก็ปิดกระดาษปิดกระดาษแล้วก็พ่นสีดำสีเหลืองสีแดงพ่นแล้วแต่เราจะพ่น แต่มันปวดหัวนะงานอย่างเงี้ย
ถ้าคนเขาเข้าใจเขาแป๊บเดียวเลย แต่ยังเข้ามาใหม่เขาก็ แปะเป็นทุกข์อะ
อ่าตัวเฮาเท่าแกมั้ง
แต่มันสวยมาก
รถกี่ล็อกตัวโยกุญแจมั้ง
พ่นกาก
ถ้าเท่าแกมาพังแต่แต่เนื้อมเจียงซีมาเฮ้ย
พ่น โรยสุดท้ายกากเพชรเป็นโรยกากเพชรก่อน แล้วก็เคลือบ เคลือบสุดท้าย
อาราเฮา
เดี๋ยว
อ่ะ มาไอ้สิง ไอ้มามาแล้ว <laughs> มามา นี่พ่นสีขาวคันนี้ด้วยนี่พ่นเฉพาะหาง เขาไม่อยากได้สีแดง
ลูบน้ำพ่นเลยใช่ไหม
ก็ ถูก็ได้ถูโป๊ก็ได้
ลูบกลืนๆก็ได้เพราะมันไม่ต้องโผล่
ฮะ
ลูบลูบให้มันกลืนๆ
มันลึกเด็ มันลึกไง อืม มันลึกมันต้องโป๊นะถ้างั้นมันไม่นั่นเด็ ใช่ไหม เออ วันนี้ลูกน้องเข้าไปงานศพเด้อ ลูกน้องเข้าไปงานศพ
โอ้ลูกพี่อยู่ทำไม
ไหน <laughs> ว่าลูกพี่อยู่ทำไมแล้วใช้ให้ผมให้พาช่างสิงห์มานี่ยังมาว่าผมอีกนะ
มาทำอยู่นี่มั้ง
มาทำอยู่นี่แหละ
นั่นแหละ
เออ
เป็นรายวงรายวันไปเลย
รายวันเขาก็เพิ่มค่าน้ำมันได้งั้นน่ะ
เอาเท่าไหร
น้ำมันร้อยหนึ่งไหมไปได้ไหม
เอาเจ้ามือของบ่อยไปบ่อยในค่าน้ำมันบ่อยนึง
นี่
อืม
ได้
<laughs> ได้ทำไมง่ายเต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเดี๋ยวคิด
เดี๋ยว ได้แต่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จงานผมขอรถทีหลังเลย
<laughs> เดี๋ยวทำไมทำไมอะไรทำไมง่ายเลยได้เหรอ
อันนี้อันนี้ก็ เก็บอันนี้นี่หน่อยก็
ไม่ใช่จะทำสีขาวหมดเลยหรือเปล่า
ขาวอ่ะเอาสีขาวเพราะว่ามันมันไม่ตัดกับหัวผมไม่เลยมัน
ตัวนี้พ่น
มันต้องพ้น
ไม่ต้องพ้นพ้นแต่ข้างๆนี่
เออ แค่มันเย็บอันนี้เอาไปข้าง แล้วก็หัว
ไหนหัวอยู่ไหนอ่ะ
หัวมันอยู่โคกสะอาด
พอต้องไปนู่นบ่
เนี่ยจะเย็นนี้จะจะยกมาแล้ว เดี๋ยวจะยกมานี่แหละ
เฮ้ย
มีปั๊มลมบ่
ฮะ
มีปั๊มลมนี่
นี่ปั๊มลมนู่นชุดใหญ่นั่น
อ๋อครับ มีปั๊มลมใส่
ไอ อ๋อ คือให้ให้ให้ทำรายวัน
หลายวันหลายวัน
แล้วให้เขาขับรถมา
เพราะว่ามันมีไอ้จุกจิกเดี๋ยวให้ตำนู่นให้นี่นู่น ไป
<laughs>
เพราะว่างานมันมันต่อเนื่องไง
เออ
เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่
เดี๋ยวผมขอเวลาปลูกมันแล้วก่อนครับ
จากมือ
ประมาณสามสี่หมื่นครับ
นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอนี่มาได้งานแล้วเนาะรับงานแล้วเนาะ
ครับ
เปอร์เซ็นต์ผมเด้อ
อืม
เปอร์เซ็นต์รายวันจะได้จังไดล่ะเปอร์เซ็นต์
เอา จักแล้วเนาะเจ้าก็ต้องแฮกเปอร์เซ็นต์ให้คอยเลยเนาะ
เอาเปอร์เซ็นต์รายวัน
อ่ะเล่นให้แต่ว่าถ่ายคลิปผมผมคลิปเอ่อ อร่อยไป
<laughs>
ยวนยวนกันเอง
เปอร์เซ็นต์ต้องเอากระตะแกเพิ่นแล้ว
เออ เนี่ยถ่ายคลิปต้องต้องไอ้คลิปอร่อยไม่งั้นฟ้อง
เรียบร้อย
นานนาน
เดี๋ยวพาไปดูหัว
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วผลผลสุดท้ายมาลงที่ผมนี่
ครับผม
เนี่ยซื้อหัวอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิว่าบ่ด่าหาเลย
ซื้อซื้อหัวนี่มามาทำสีแล้วก็
มันมีรอยบุบมัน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 ลากมาไหมจะเอามามามาตั้งขายทีนี้มันมันลากมาไม่รู้มันพลาดท่าไหนมันไปฟาดกับ
อ๋อ มันล้ม
มันไม่ล้มมันคือไปฟาด
เออ
แล้วมันไอ้ตรงประตูอ่ะมันมันยุบไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อพอได้อยู่
เนี่ยเดี๋ยวเราก็ดันออกมาแล้ว
ครับผม
ทางซ้ายทางขวา
มันมาแล้วก็ข้อกู้
ครับ เคาะหน่อยเดียว เดี๋ยวพาไปดูไป
ไอ
นี่เดี๋ยวหัวหน้าใช่เราพาเหตุเหมือนนั้นเราพาดึงประตู
เออ
มันมันต้องมีอุ้ยต้นไม้เยอะแยะนี่
ต้นไม้ไงดึงดึง
นั่นแหละดึงได้อยู่
ขนาดขนาดของ
ไม้หนูรถไถก็อยู่ก็มัดกับรถไถก็
<laughs> มัดกับรถไถก็ได้ไม่
เอ้ย
แต่ว่า
อะไรก็ได้
มันบ่ค่อยหนาหรอกครับเหล็กรถมัน
นั่นแหละมัน
อืม
บางๆ
หน่อยเดียวเองมัน
ถ้าเป็นพวกคัสซี่มันหนาอยู่
อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
ตอนแรกผมไม่รู้ว่านึกว่า